สวัสดีค่ะ ก็รายการช่อง Penny Station นะคะ ก็ไม่มีอะไรอีกนอกเหนือนอกจากความงามความสวยผิวพรรณนะคะ วันนี้ ก่อนนอนจะมารีวิวเรื่องว่า ใช้ครีมนีเวียกระปุกสีน้ำเงินนะคะ กับหัวกับหางค่ะ มีประโยชน์อะไรบ้าง แล้วถ้าเกิดอยากหน้าขาว อย่ากลัวใช้ครีมนีเวียอย่างเดียว นะคะ แต่หลักการก็คือว่าเราขอแนะนำสรรพคุณของครีมนีเวียก่อนนะคะ คือครีมนีเวียเนี่ยทำให้หน้าขาว ชุ่มชื้น ผิวที่แห้งหยาบกร้าน ก็จะ หายไปจะนุ่มชุ่มชื้น และบำรุงผิวได้ดี เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมี อะไรนะที่พูดบอกว่า ปลอบประโยนผิวค่ะ ปลอบประโยนผิวที่เราทาเนี่ยที่เราจะทาให้เนี่ยคือจะได้ผิวจะได้ชุ่มชื้น ตื่นเช้าขึ้นมาจะได้ชุ่มชื้นทั้งวันเลยนะคะ ตื่นเช้ามาคุณจะรู้สึกนุ่มขาวเนียนใสเลยค่ะ อันนี้จะ มาลองทำดูนะคะ ห้ามกลัวค่ะ อย่ากลัวการทา Nivea cream ตัวนี้นะคะ ไม่มีอันตรายใดๆทั้งสิ้น แล้วอย่ากลัวความลอกนะคะ นี่ใช้มาตั้งเยอะแยะค่ะ เกือบหมดแล้วค่ะเนี่ย นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รู้ไหมคะว่าการทา คนไหนที่ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ คนไหนที่หน้าอยากหน้าขาว อยากหน้าชุ่มชื้น อยากให้หน้า อะไรนะ หลังจากไปเดินแดดมาอากาศดีๆ แล้วก็ผิวแห้งกร้านอะไรเนี่ยค่ะ ลองใช้ครีมนีเวียตัวนี้นะคะทำเหมือนเดิมค่ะ คุณคะคุณพี่น้องทำเหมือนเดิม ทาเข้าไปค่ะทานวด แต่วันนี้เราจะบำรุงก่อนนอนนะคะ ก็คือการบำรุงก่อนนอนเนี่ย ต้องให้ มันชุ่มจริง ๆ ค่ะ มันชุ่มนวดเข้าไปค่ะ นวด แต่อย่าให้ถูกตาอีกนะคะเนี่ยนวดเข้าไป ก็หมดอย่างที่เคยบอกนะคะ คุณพี่น้อง นวด นะแต่ครั้งแรกครีมมันจะเหนียวนะคะ พี่น้อง เหนียว เหนียวก็จริงค่ะ แต่ประโยชน์มากมายได้ความชุ่มชื้น เหนียว แต่ ไม่ต้องให้ใครหอมนะคะ พี่น้องหอมไม่ได้ค่ะตอนนี้ค่ะก่อนนอน ถ้าจะจุ๊บใครก็ไปจุ๊บก่อนนะคะ นี่ค่ะ จุ๊บแล้ว ช่วงทาครีมก็คิดถึงเข้าไป เอาคิดถึงคนที่จะจุ๊บเราอะค่ะ ทาเข้าไป มันจะขาว ขาวช่างมันค่ะ ขาวจนวอกอะเข้าใจไหมคะวอกอะวอกวอกอย่างนี้เลยค่ะวอก นวดเข้าไปค่ะนวด นวดจนมันซึมเข้าผิวพี่น้อง นวด ทาได้เยอะได้เท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เพราะมันเป็นช่วงกลางคืนถูกไหมคะ เพราะว่า ตื่นเช้ามานะคะ ผมผิวชุ่มชื้นแล้วขาวขาวถ้าคุณอยากขาวนะคะ อยากหน้าขาวนะคะ มันไม่ใช่แค่ขาวอย่างเดียวค่ะพี่น้องมันเขาเรียกอะไรนะขาวแล้วชุ่มชื้นผิว ใสเนียนค่ะ ใสเนียน เป็นจริงๆมันเป็นครีมที่เขาเขียนบอกว่า ให้ใช้ทามือนะคะแต่ประโยชน์ของครีมนีเวียใช้ประโยชน์ได้มากมาย ใช้ทามือก็ได้ โทษทีนะคะใช้ข้อศอกก็ได้ ใช้ตามข้อศอกที่กล้านๆนะคะตามอย่างเงี้ยได้หมดส่วนที่เหลือนะคะได้หมดเดี๋ยวจะทาไปด้วยเพราะว่าจะรอให้หน้า มัน ไอ้ครีมมันซึมไปก่อนเห็นไหมคะ ช่วงดำๆเนี่ยค่ะให้ทาให้หมดเพราะมันจะประโยชน์มันจะปลอบเขาเรียกนะปลอบโยนผิวปลอบ ผิวอะค่ะให้มันชุ่มชื้นค่ะ อุ้ยโทษทีนะนี่เจ็บแขน เห็นไหมคะเนี่ยรอให้สักพักนึงนะคะมันก็จะซึมเข้าไปเองค่ะซึม แต่ ก็เหมือนเดิมค่ะอย่าทาหนเดียว ทาครีมพวกนีเวียครีมอะไรพวกนี้ค่ะอย่าทาหนเดียวนะคะ เพราะว่า ครีมบางอย่างอย่างเช่นพวกครีม night cream บางตัวเนี่ย เราทาได้ที่ว่าครีมยี่ห้อแพงๆนะนั้นเขาทำมาเพื่ออะไรนะ มันแพงเนาะแต่เราไม่ขอพูดถึงดีกว่า เราขอพูดถึงครีมของถูกของที่ว่าเราซื้อเนี่ยเอ๊ะทำไงมันจะให้มันหมดสักทีเนี่ยมันเพื่อมันกระปุกใหญ่ใช่ไหมคะเนี่ยคุณก็เอามาทากลางคืนนะคะทุกวันอย่างนี้นะคะ แต่ว่า เนี่ยเห็นไหมจะเอาอีกเพราะจะต้องทาให้มันวอกนะคะคุณ พี่น้อง ถ้าทาไม่วอกนะมันจะไม่ ไอ้นั่นอะโทษทีนะคะเนี่ยเห็นไหม ทาไปเลยค่ะทาวอก ให้วอกสุดๆเลย วอกได้เท่าไหร่ได้ยิ่งดีค่ะขาวได้เท่าไหร่ได้ยิ่งดี ให้ มันจะมันช่างมันค่ะมันจะมันปล่อยมันปล่อยมัน ตื่นเช้ามานะคะคุณ ทาคอด้วยนะคะ ทาคอทาท้ายทอย ทาช่วงหูทาให้หมดเลยค่ะทาให้หมดนะคะพี่น้อง ทาให้หมด แต่หน้าเนี่ยต้องใช้เยอะๆเยอะๆทาแบบนวดแบบบ้านนอกเลยล่ะเนี่ยเห็นไหม1 2 3 4 10เนี่ยเห็นไหมทุกเช้าค่ะโอ้ทุกเช้าอะทุกคืนค่ะเนี่ย จะทำอย่างนี้แหละค่ะ คุณลองทำประมาณ1 อาทิตย์ ไม่ถึงหรอกมั้ง3 วันเนี่ยก็รู้ละ ว่าหน้าคุณน่ะ จะขาวใส ชุ่มฉ่ำ ผิวนี่นะชุ่มแล้วมันเนียนไปกับเขาเรียกอะไรมันเนียน ไม่ต้องไปซื้อของแพงไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องไปอะไรเลยค่ะช่วงโควิดเศรษฐกิจเรามันแย่เนาะก็ใช้ในส่วนที่มีเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม แล้วพี่น้องรู้ไหมคุณพี่น้องรู้ไหมใช้ทาอะไรได้อีกใช้ทาปากค่ะส่วนที่เหลือนะคะ ที่เหลือมันจะบำรุงความชุ่มชื้นค่ะชุ่มชื้นให้ริมฝีปากเราด้วย เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยเพิ่งอ่านเจอ เพราะว่าอะไรรู้ไหมสรรพคุณของมันเยอะแยะเลยนะคะพี่น้อง เยอะแยะเลยนะคะ ไปโทษทีนะคะไปเอาแต่ทิชชู่ก่อนเพราะว่าทาปากแล้วต้อง โอเคกลับมาแล้วค่ะ เห็นไหมจะให้หน้ามันซึมไปในตัวมันจะซึมเห็นไหมคะ ซึม เห็นไหมคะเนี่ย ซึม มันซึม ชอบค่ะชอบความสวยความงามเพราะไม่อยากแก่ค่ะ เพราะไม่อยากแก่ แก่ช่างนั้นแก่ก็ไม่กลัวหรอกแต่อยากให้หน้าขึ้นฝ้าขึ้นกระ และอย่างนะคะความชุ่มชื้นของ ผิวเราอย่างที่เราเคยบอกไปแล้วเนี่ย เพราะอะไรเป็นคนที่แบบว่า ไปเคยอาบแดดมาแล้วหน้าดำหน้าดำมากๆเลยค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลยต้องหาวิธีใช้ทำไงที่ ให้ผิวเนี่ย เวลาถูกแสงแดดจะได้ไม่ขึ้นกระขึ้นฝ้าเพราะคนไทยเราส่วนใหญ่จะขึ้นกระขึ้นฝ้าใช่ไหมคะขึ้นง่ายด้วยถูกไหมคะพี่น้องถูกไหมคะขึ้นง่ายมาก ทีนี้แต่ความชุ่มชื้นเนี่ยของผิวเนี่ยทำให้ แสงแดดแสงรังสี UV อะไรต่างๆนะมันเข้ามาถึงตัวเรา เข้าเขาเรียกอะไรนะเข้ามาแล้วมันเข้ายากนิดนึง เพราะว่าผิวเราชุ่มถูกไหมคะคุณพี่น้องถูกไหมคะแต่ถ้าเกิดคุณผิวแห้งเนี่ยคุณสังเกตสิลองคุณไปถูกแดดสิ จะแสบ แล้วผิวบางก็จะแสบค่ะ แต่คุณลองให้มันชุ่มชื้นผิวชุ่มชื้น มันก็จะไม่แสบถูกไหมคะ แล้วครีมนีเวียนี่มีประโยชน์ไงคะ ก็คือตอนหลังจากคนอาบแดดตากแดดมาเนี่ยคุณลองใช้สิ แล้วโปะเลยค่ะใช้คำว่าโปะเลยโปะหนาๆโปะอะไรเข้าไว้ โปะแล้วคุณเอ้ยอย่าให้พูดถึงเลย มันจะชุ่มนะคะคุณ ชุ่มนะคะมากๆเลยพี่น้อง เนี่ยอันนี้ก่อนนอนนะคะที่มารีวิวก่อนนอนเนี่ยเพราะว่า อยากให้ทุกคนมีผิวชุ่มชื้นตื่นเช้ามาให้ชุ่มชื้นนะคะเห็นไหมคะเนี่ยมันจะสักพักมันก็จะซึมเข้าไปค่ะขนาดทาเยอะนะ เห็นไหมคะมีผมสรุปขอใช้อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ใช้ครีมอะไรก็ช่างจะใช้ประมาณ3รอบอันนี้เห็นไหม เยอะอีกเหมือนเดิม อันนี้ครั้งสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะหลับฝันดีแล้วก็จะไม่ค่อยเหนียวแล้วค่ะเห็นไหมพอเรานวดไปนวดไปมันก็จะไม่เหนียวนะคะ เห็นไหมคะ จะได้ตื่นขึ้นมาสดชื่นแจ่มใสหน้าชุ่มชื้นจะได้ไปพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์ด้วยได้แต่งหน้าแต่งตาได้เวลาแต่งหน้าก็หน้าก็เครื่องสำอางก็ติดค่ะพรุ่งนี้เพราะว่าจะไป งานวันเกิดหลาน ลูกชายของเพื่อน เห็นไหมคะพี่น้องเนี่ย ทาเข้าไปส่วนที่เหลือเนี่ยทาเข้าไปให้วอกอย่างนี้แหละค่ะวอกอย่าไปกลัวไม่เคย ไม่ได้ไปหลอกแฟนนะคะห้ามหลอกค่ะให้เขาหอมนะคะให้เขาหอมเอาค่ะ อย่าให้เขาหลอกเราอย่าเดี๋ยวว่าเราเขาเป็นเอ้ยทำไมคุณหน้าขาวจังอย่ากลัว จะไม่ได้หลอกเธอเด้อค่ะว่างี้ฉันทาครีมฉันอยากสวยบอกเขางี้ฉันสวยเพื่อเธอ บอกสามีบอกว่าสวยเพื่อเธอแหละไม่ได้สวยเพื่อใครหรอกค่ะ เห็นไหมคะคุณขาวอย่างนี้แหละครั้งสุดท้าย จริงๆใครทาได้เยอะๆได้ยิ่งดีนะคะ เนี่ยเห็นไหมส่วนที่เหลือก็ทาเข้าไป ว้าว อะไรก็ไม่รู้ในกอไผ่อุ้ย เห็นไหมส่วนที่เหลือก็ทามือ นวดเข้าไปค่ะนวดนวดเยอะๆนวดเยอะๆอันนี้ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ ชุ่มจังเลย แล้วพรุ่งนี้ก็จะตื่นออกมาพรุ่งนี้จะคอยดูนะคะว่าจะขาวใสอะ ใสและชุ่มชื้น ปลอบประโยนผิวปลอบประโลมผิวให้เราผิวดี ค่ะ ทาฝ่าเท้าทาอะไรได้หมดนะคะนิ้วเท้านิ้ว เท้าข้อเท้าตะตุ่มก็ได้ค่ะตะตุ่มก็ดีนะคะเพราะตะตุ่ม เป็นที่ที่ผิวหยาบกร้านของเราใช่ไหมคะบางคนมีตะตุ่มที่แบบ เราไม่ว่ากัน คุณลองทาครีมนีเวียตัวนี้นะคะนีเวียสีเขียวกระปุกเดียวอยู่หมัดค่ะอยู่ทุกอย่าง อยู่ใน กระปุกเดียว ชุ่มชื้นสดชื่นด้วยตื่นมาแล้วคนเราเวลารู้สึก เราสดชื่นอะหน้าเราชุ่มชื้นเนี่ยเรารู้สึก เขาเรียกอะไรนะมันมีความสุขอะถูกไหมคะเห็นไหมค่อยๆนวดไปแล้วขนาดนวดไปนั้นเห็นไหมจากหนาๆนะวอกๆนะคะพี่น้องเนี่ยคุณพี่น้องเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม อุ้ยเห็นไหมสดชื่นแจ่มใสค่ะเห็นไหม ทาเข้าไปค่ะทา เห็นไหมคะ ดิฉันจะนวดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณจริงๆนะเราอยู่ห้องน้ำสักคนเดียวสัก10 นาทีก็ไม่เห็นเป็นไรไป เพราะให้ ใครมีลูกใครมีแฟนก็ให้เขาเข้าห้องน้ำก่อนเสร็จแล้วเราก็มาใช้เวลากับตัวเองสัก10 นาที ประมาณ10 นาทีแค่นั้นแหละค่ะ เนี่ย เรารอให้มันแห้งเหรอรอให้มันซึมซับค่ะรอให้มันซึมซับทาข้างหลังเลยค่ะท้ายทอยนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ว่า บางคนลืมไปลืมทาในส่วนท้ายทอยทาครีมทางเนี้ย ทาหูด้วยค่ะพี่น้องทาหูหูนี่นะหูก็มีสิทธิ์นั่นนะคะมันก็แห้งเหมือนกันถูกไหมคะ มันเหนียวนะคะเหนียวแต่ เหนียวมีอะไรนะเหนียว มีสรรพคุณ เหนียวมีสิ่งดีๆในตัวมันไม่ต้องไปคิดค่ะใช้เลยค่ะใช้ครีมตัวเดียวนะคะใช้เนี่ยค่ะใช้เลย รู้สึกชุ่มเลยค่ะคุณพี่น้องเนี่ยเห็นไหมนะเห็นไหมที่ว่าขาววอกเมื่อกี้หายไปไหนเอ่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคะ ไฟเล็กด้วย เห็นไหมคะ ชุ่มฉ่ำค่ะ เสร็จแล้วพรุ่งนี้ตื่นมาก็จะสดชื่นแจ่มใสแต่งหน้าทาปากแดงออกไปหลั่นล้า เพราะมันเป็นวันศุกร์วันศุกร์สัปดาห์วันไหนๆก็ศุกร์ค่ะ ถูกไหมคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะพี่คุณพี่น้องขานี่ค่ะ เห็นไหม ฮานาก้าทาปากเลยครั้งสุดท้าย ปากก็บานๆอย่างนี้แหละค่ะทาโลดอ๋อ เห็นไหมคะคุณพี่น้องคะ ทานะทานะ เอาลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าสิ่งสวยๆ งามๆ ช่อง Penny Station ก็ชอบเอามาแชร์ค่ะ เพราะว่าพี่เพนนีนี่ก็ เพนปิยดานะคะ ก็อายุเยอะแล้วสรรหาสิ่งสวยๆ งามๆ มาแชร์บอกเพื่อนๆกัน ไม่ว่าอยู่ที่ไหนมุมไหนของโลก ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้ามาดูก็ดู ถ้าเกิดใครไม่ถูกใจก็ไม่ว่ากันนะคะ แต่ขอบคุณทุกเสียงทุกคำพูดทุกคอมเมนต์ที่เข้ามาค่ะ สละเวลาอันน้อยนิดมาให้เพนนีสเตชันวันนี้ก็ขอราตรีสวัสดิ์นะคะ พรุ่งนี้ก็จะได้หน้าสวยเอิบอิ่ม เพราะเป็นวันศุกร์พรุ่งนี้เอิบอิ่มทุกวันสุขตาสุขใจ ราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาชม สวัสดีค่ะ